จากกรณีที่ดีเจมะตูมหรือว่านายเตชินพลอยเพชรเดินทางไปให้ปากคำและรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาที่สน.ทุ่งมหาเมฆกรณีที่จัดงานปาร์ตี้วันเกิดเมื่อวันที่ เก้า มกราคมที่ผ่านมา เป็นแหล่งแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทำให้ผู้ร่วมงานติดเชื้อโควิด รวมทั้งสิ้นจำนวน เก้า ราย โดยศาลแขวงพระนครใต้พิพากษาว่ามะตูมมีความผิดตามพรกฉุกเฉิน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด มาตรา เก้าสิบแปด ประกอบด้วยมาตรา แปดสิบสาม จำคุก สอง เดือนปรับ สองหมื่น บาท จำเลยให้การรับสารภาพลดโทษกึ่งหนึ่ง คงจำคุก หนึ่ง เดือนปรับ หนึ่งหมื่น บาท แต่ไม่ปรากฏว่าจำเลยเคยได้รับโทษจำคุกมาก่อน โทษจำคุกจึงให้รอการลงโทษไว้ หนึ่ง ปี ให้คุมความประพฤติจำเลย โดยจำเลยต้องมารายงานตัวต่อเจ้าหน้าที่คุมประพฤติ สาม เดือนต่อครั้ง ในกำหนด หนึ่ง ปี และห้ามมิให้จำเลยร่วมชุมนุมหรือทำกิจกรรม หรือมั่วสุมในสถานที่แออัดในลักษณะเช่นเดียวกับการกระทำความผิดในคดีนี้ ภายในกำหนด สาม เดือน หากจำเลยไม่ชำระค่าปรับให้ จัดการตามประมวลกฎหมายอาญา มยี่สิบเก้า และ สามสิบ